เออสวัสดีครับ ผม Chakkree ตยงสุวรรณแห่งช่อง Civil Engineering Studio นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำตัว Add-in ของ Excel ตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวหนึ่งที่เพิ่งพัฒนาเสร็จนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในเพจ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ให้นะฮะ อยู่ในเพจ M-Dist นะครับ ก็จะอยู่ประมาณถ้าใครเคยดาวน์โหลดตัววาดหน้าตัดคานแล้วตอนแรกอยู่ที่ Add-in นะครับ ตอนนี้ผมย้ายมาอยู่ในวาดหน้าตัดคาน ส่วนไอตัว Moment Distribution นะครับ ผมจะอยู่ในเพจที่ชื่อว่า M-Dist นะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะวางลิงก์ตัวนี้ไว้อยู่ในคำอธิบายนะครับ เอาละครับ คราวนี้มาดูตัว M-Dist เวอร์ชันแรกนะครับ ก็คือมันจะเป็น Add-in นะครับ จะเป็น Add-in ไฟล์จะดาวน์โหลดได้ที่นี่นะครับ ก็คือกดตัวดาวน์โหลดไฟล์ไป ถ้าเราดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาแล้วนะครับ เมื่อลงไปในเครื่องของเรา มันจะเป็นไฟล์ตัว .zip นะครับ ถ้าทำการเปิดดูข้างในก็จะมีไฟล์อยู่ สอง ตัวนะครับ เมื่อทำการระเบิดออกมาแล้วก็จะมีไฟล์อยู่ สอง ตัว ตัวแรกจะเป็นไฟล์นามสกุลจุด xll นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวไฟล์ add-in นะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกเปิดเมื่อไหร่ก็จะเป็นไฟล์ add-in ทันที หรือเราจะใช้วิธีฝังเข้าไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ฝังนะครับ ให้ใช้วิธีรันเปิดชั่วคราวนะครับ ถ้าปิด Excel มันก็จะหายไป ถ้าเราเปิด Excel เราก็โหลดเข้ามาใหม่ อย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลามันถอดออกนี่ต้องต้องใช้ขั้นตอนอยู่นิดนึง คือมี tactic นิดนึงฮะคือถ้าเผลอติดเข้าไปใน add-in แล้วก็เวลาถอดเนี่ยต้องใช้วิธีคือถอดอ่าเดี๋ยวผมอธิบายตำแหน่งอีกทีแล้วกันนะฮะ ในไฟล์นี้พอ สอง ไฟล์เราเปิดดูก็จะมี readme อีกตัวหนึ่งนะครับ readme ตัวนี้ก็จะเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับ source code ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้พัฒนาด้วยตัว C Sharp นะครับ แล้วก็ใช้ Excel ดี เอ็น เอ นะครับ ผมปรับมาลองใช้ C Sharp ดู คือค้นข้อมูลดูแล้วส่วนใหญ่เขาจะอธิบายคำสั่งเป็น C Sharp ผมต้องมาแปลงเป็น วี บี ดอท เน็ต เสียเวลาพอสมควร เลยยอมศึกษาเป็น C Sharp โดยใช้ตัวนี้เป็นต้นแบบลองทดลองดูนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะมีวัตถุประสงค์ก็คือใช้ประกอบการเรียนรู้คานต่อเนื่องอย่างง่ายๆนะครับแต่นั้นมันก็คงจะไม่หวือหวาแบบโอ้ได้ได้ได้หลายหลากหลาย ก็คือเอาไว้ศึกษาเล่นสนุกสนุกก่อนแล้วกันนะครับ ในเวอร์ชันแรกครับ อันนี้ผมใช้เวลาเขียนประมาณ สามสี่ วันนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือผมรื้อฟื้นความทรงจำผม เอาละครับ พอ readme ตัวนี้จบเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการรันนะครับ วิธีทำการรันก็คือ พอเรา unzip ออกมาได้ไฟล์เสร็จเราก็ดับเบิลคลิกเลยครับตัวนี้ พอดับเบิลคลิกมันก็จะเปิด Excel เลยครับ หลังจากเปิด Excel แล้วทีนี้ถ้าเราตั้งไอตัวให้มันรัน Excel ได้เนี่ย มันจะตั้ง Security ไว้ ถ้าใครปลด Security ตัวนี้มานะครับ ก็จะเป็นแบบ on ๆ ก็คือจะถามก่อนนะครับ ผมก็สั่งให้มัน enable แล้วนี่ฮะ พอ enable เสร็จนะครับ เมนูที่ปรากฏขึ้นก็คือเมนู M-Dist นะครับ ซึ่งปกติจะไม่มีเมนู M-Dist ตัวนี้จะมากับเจ้าตัวไฟล์ของเราตัวนี้แหละครับ ที่เราติดตั้ง add-in ถ้าผมปิดไปนะครับ แล้วเราเรียก Excel ธรรมดา ในกรณีที่เรียก Excel ธรรมดาก็จะเห็นได้ว่ามันจะไม่มี Ribbon M-Dist นะครับ Ribbon M-Dist ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ เพราะเราเป็นการเปิดใช้ชั่วคราว แต่ถ้าต้องการเปิดซ้ำก็เพียงแต่ Open เจ้าตัวเมื่อสักครู่นี้ครับ มันจะอยู่ในประวัตินะครับ เราก็เปิด M-Dist Moment Distribution แล้วก็อนุญาตให้มันใช้ตัวสคริปต์ได้นะครับ พอได้เสร็จเมนูจะปรากฏขึ้นมา เจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่ได้ new page นะครับ เวลาสร้างมันจะ new page ขึ้นมา เอาละเรามาดู ลักษณะของมันนะครับ อันนี้ผมยังมีปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มตัวนี้เวลากดแล้วก็จะเปิดเป็นหน้าตา Dialog ขึ้นมานะครับ นี่คือหน้าตา Dialog ของเจ้าตัว M-Dist นะครับ หน้าตา Dialog M-Dist ตัวนี้จะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวเป็นแท็บนะครับ เป็น สอง แท็บที่ต้องป้อนนะครับ แท็บแรกนี้ก็เอาไว้เลือกว่าจะป้อนได้กี่ช่วง ซึ่งตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันป้อนอยู่ได้แค่ สองถึงหก ช่วงแล้วนะครับ จริงๆก็ได้มากกว่านี้แต่ว่าผมขี้เกียจวาดรูปนะครับ มันก็ได้ สิบ ช่วง แต่ยังไม่ได้ออกแบบโปรแกรมก็เลยดักแค่ หก ช่วงไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดอีกทีนะฮะ พอดีวาดแล้วมันสุดจอฮะ ก็เลยเดี๋ยวคิดอีกทีนึงว่าจะขยายเพิ่มยังไง เดี๋ยวผมปรับปรุงอีกทีฮะ แต่ผมว่าใช้ในงานบ้านมัน หก ช่วงก็พอใช้ในการเรียนได้นะครับ ผมกะว่าตัวนี้จะเอาไว้ใช้สอนนักศึกษา แล้วก็เอาไว้วิเคราะห์คาน เอาไว้ทำโครงงานส่งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกับใช้ศึกษา Moment Distribution ด้วยครับ ทีนี้เวลาเราสร้างนะครับ อย่างเช่นตัว สอง span เนี่ยจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือ ถ้าเราใช้ สอง span เนี่ยการทำงานของมันเนี่ยมันจะมีดังนี้ครับพอเรากดสร้างตารางฮะ อันนี้มันจะไปทำการสร้างตาราง Moment Distribution ให้เรานะครับ แต่การสร้างตาราง Moment Distribution เนี่ยผมจะเช็คว่าถ้า carry over moment ตัวนี้นะครับ มันต่ำกว่าค่าที่เราตั้งเอาไว้ เช่นตัวนี้ผมตั้งเบรกไว้ที่จุดศูนย์หนึ่ง อย่างเช่นถ้ามัน symmetry กันฮะ มัน distribute สองรอบมันชนกันมันก็balance ศูนย์ละ งั้นต้องมีเทคนิคนิดนึงฮะ งั้นหน้าตัดตัวนี้เราก็ต้องมีเทคนิคก็คือถ้าเป็น สอง span เนี่ย เราจะต้องปรับความยาวไปก่อนนะครับ ไม่มีผลเพราะว่าเดี๋ยวเราไปแก้ใน spreadsheet ได้นะครับทำการสร้างรายการคำนวณนะพอสร้างรายการคำนวณเสร็จนะครับ คราวนี้พอมันไม่balance เนี่ย มันก็จะ distribute เยอะได้หลายรอบหน่อยฮะ หรือไม่คุณต้องปรับไอตัวเจ้าตัวความละเอียดเนี่ยให้มันลึกหน่อยนะครับงั้นทุกครั้งที่เรา run เนี่ยจะสร้างใหม่เรื่อยๆครับ สร้างใหม่ไปเรื่อยๆ เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วตารางตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในรูปของตัว formula ครับ นั่นก็คือถ้าทำการปรับน้ำหนักบรรทุกนะครับ อย่างเช่นเหลือ สองร้อย มันก็จะคำนวณ carry เข้าไปใหม่ฮะ ผมใช้เทคนิคของเจ้าตัวอะไรนะ การเขียน Moment Distribution นะฮะถ้าให้อธิบายลึกๆ เดี๋ยวมันจะเสียเวลามาก เอาเป็นว่าให้ไปอ่านหนังสือเรื่องเกี่ยวกับ Moment Distribution แล้วกันนะ จะเป็น load ง่ายๆ แบบนี้เลยฮะ load นี่เวลาเราคิดเราก็คิดไอตัว Fix Moment งั้นไอตัว Fix Moment ของเจ้าตัวแรกเนี่ย ก็จะเป็น Fix Moment ของ load ซึ่ง load ตอนนี้ปัจจุบันผมใช้ load เป็นชนิดเดียวไปก่อนก็คือ Uniform Load เต็มดังนั้นก็จะได้ Moment End Moment นะฮะ ก็จะได้เป็นลบ ดับเบิลยู แอล กำลังสองส่วนสิบสอง ทั้งสองข้างนะครับ ด้านนี้ก็เป็นบวก ดับเบิลยู แอล กำลังสองส่วนสิบสอง ก็เอาค่าตัวนี้เขียนแล้วเอามาเก็บไว้ในตัว fix end moment นะครับก็เอามาใส่ fix end moment ของแต่ละ span อันนี้จะเป็นสูตร formula ไว้ครับ ก็คือเขียนไว้เรียบร้อยเลยนะครับดังนั้นถ้ามาดูตรงนี้จะเห็นว่าผมให้มัน generate โดยใช้เป็นสูตรไว้เลยครับ ส่วนค่า K ตัวนี้จะคิดง่ายๆ ก็คือใช้ค่าเศษหนึ่งส่วน L คิดเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่เอาค่า E ปกติแล้วค่า K ของตัวชิ้นส่วนคานเนี่ยมันจะเป็นลักษณะก็คือ ถ้าเราเขียนเนี่ยค่า K มันจะอยู่ที่เป็นของคานเนี่ยจะเป็น สี่ อี ไอ ส่วน L แต่พอมันเอาไปเปรียบเทียบกันเพื่อกระจายนะครับ มันก็ตัด สี่ ทิ้ง ดังนั้นในเทคนิคของตัว การวิเคราะห์คานด้วยเทคนิค Moment Distribution จะคิดค่า K แค่ อี ไอ ส่วน L แต่พอเรา assume ว่าตัว อี ไอ E ก็คือเป็นคานที่เป็นวัสดุเดียวกัน อย่างเช่นผมจะใช้วิเคราะห์คานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ E ก็คงตัวเดียวกัน ทีนี้ถ้าเราใช้คานที่มีค่าหน้าตัดเท่ากัน I ก็เท่ากัน K ตัวนี้ก็จะลดเหลือเพียงแค่เศษหนึ่งส่วน L นะครับ ก็คือ assume ว่า อี ไอ คงที่นะครับสำหรับตัวนี้ผมไม่ได้ปรับค่า K นะครับ เดี๋ยวเวอร์ชั่นต่อไปค่อยไปทำการปรับปรุงเพิ่มเติมแล้วกันนะ อันนี้ผมมาเขียนเพื่อทำการรื้อฟื้นแนวคิดนะคือผมเพิ่งเพิ่งกลับมาเขียนแต่ก่อนผมใช้ตัวนี้ทำ Moment Distribution เนี่ยเขียนตั้งนานแล้วตั้งแต่ Visual Basic สี่จุดศูนย์ นะครับ ทีนี้พอเห็น ลักษณะก็เลยอยากเอามาลองเขียนเล่นดูฝึกมืออยากทำไอตัว add-in นอกเหนือจากไอเจ้าตัวเขียนหน้าตัดคานนะครับ เดี๋ยวอยากให้มันวิเคราะห์ให้ได้ก่อนนะ จะได้เรามี engine ของเราเองนะครับตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าพอเราวิเคราะห์นี้ต้องไปเปรียบเทียบกับซอฟต์แวร์อื่นนิดนึงฮะตอนนี้เท่าที่ตรวจสอบดูก็คาดว่ามันน่าจะพอโอเค เดี๋ยวผมจะทำการตรวจสอบไปเรื่อยๆนะครับว่ามันมี bug อยู่ข้างภายในหรือเปล่านะครับอ่าก็สามารถสร้างแล้วก็กระจายได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราทำการสร้างก็คือสามารถเลือกได้ เช่น จะเลือกเป็น หก span ก็ได้นะฮะ ถ้าใครเลือกเป็น หก span แล้วก็เบรกอย่างเบรกตัวนี้ผมคิดว่าประมาณจุดศูนย์หนึ่งก็โอเคแล้วล่ะ ก็คือกิโลกรัมเมตรค่าตัวนี้มันสามารถเบรกได้ หน่วยไม่ต้องสนใจก็คือกำหนดไปเลยใครเป็นนิวตันก็เป็นนิวตันทดไว้ในใจ เดี๋ยวมันกระจายของมันเองฮะ ให้คุณไปคูณออกมาของมันเอง ส่วนไอ้ตัวระยะตัวนี้จริงๆก็เป็นกิโลกรัมต่อเมตรหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นการกระจายอยู่แล้วนะครับ หน่วยตัวนี้ก็สามารถปรับได้ทีละแท็กทีละแท็กนะครับ ก็คีย์เอาก็ได้นะฮะ ใครต้องการ สามจุดเจ็ด ก็อาจจะคีย์เป็น สามจุดเจ็ด ลงไปแทนนะครับ นี่แต่ละ span อันนี้ก็ต้องทำการปรับปรับไปนะครับ จะไล่ไปทีละ span ทีละ span นะครับหนึ่งถึงหก span เพราะเราเลือกเอาไว้ หนึ่งถึงหก span ถ้าเลือกประมาณ สี่ span มันก็จะเหลือความยาวแค่ประมาณ สี่ span นะครับ แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้เดี๋ยวสามารถจูนได้ในตัว spreadsheet นะครับ ก็คือคีย์ลงไปก่อน เพียงแต่ว่าให้ตัว distribution มันลึกหน่อยนะครับ แล้วเขาก็ทำการสร้างตารางการคำนวณนะ มันก็จะสร้างตาราง spreadsheet ตัวใหม่ขึ้นมา ในการทำตาราง Moment Distribution นะ แล้วสุดท้ายมันก็จะสรุปเป็นโมเมนต์ของแต่ละจุดแต่ละ node นะฮะ อันนี้ก็เป็น node ริมซ้ายสุด อันนี้เป็น node ที่สอง support สอง อันนี้ก็เป็น support กลาง อันนี้เป็น support ริมฝั่งด้านริมในฝั่งด้านขวา อันนี้เป็น support ริมนอกนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะวาดรูปประกอบนะครับ เดี๋ยวกำลังทำการเขียนอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มทำ prototype ไว้แล้วฮะ นี่ถ้าดูก็คือเดี๋ยวขอเปิดให้ดูฮะ ตอนนี้ผมทำตัวต้นแบบไว้ก่อนก็คือตัว class simple beam นะฮะ อันนี้มี class simple beam เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวต้นแบบ อ่า ตอนนี้ผมทำต้นแบบให้คิดโมเมนต์ไว้แล้วฮะ อ่า ในคลาสตัวนี้นะครับ คลาสตัวนี้ก็คือเป็น class simple beam ทดสอบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะให้มันวิเคราะห์โมเมนต์ mx vx แล้วจะดึงค่าไปทำการ plot bending moment diagram นะครับ แล้วก็จะให้มัน search หาค่า max moment เลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่ม property max moment นะ เดี๋ยวต้องให้มันค้นค่า max moment สูงสุด เดี๋ยวใช้เทคนิคแบบ numerical method แล้วกัน ก็คือซอยประมาณสักพันช่วงฮะ แล้วก็ให้คอมพิวเตอร์วนนะ ผมเข้าใจว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์มันเร็วฮะ เราซอยพันพัน section แล้วก็วิ่งหา ถามว่าเป๊ะไหมมันก็ไม่เป๊ะฮะ ก็คือเป็นเทคนิคแบบ finite element ก็คือซอยเป็นช่วงๆ มันก็ใกล้เคียงอะฮะ ตรงไหนสูงสุดก็ให้มัน memory ไว้ฮะ คือ min กับ max นะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะสามารถเก็บค่าเอาไว้ได้ไหมเอาละครับ อันนี้ก็เดี๋ยวทำเป็นต้นแบบไว้ ส่วนต้นแบบที่ผมทำเสร็จไว้ก็เดี๋ยวจะแปลงเป็น C Sharp แล้วก็เพิ่มเข้าไปในโค้ดอีกทีแล้วกันฮะอันนี้รอไปสำหรับเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันง่ายๆ ดังนั้นก็จะสามารถทำได้แค่ หก span แล้วเนี่ยฮะก็ไปลองเล่นนะครับงั้นรุ่นนี้ก็ไปสามารถทดลองเล่นดูได้นะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเข้าไปแล้วก็ปิดแล้วก็ run นะความยาว span ไปทดลองดูแล้วกันนะครับ เหมาะสำหรับพวกนักศึกษานะครับ หรือคนที่สนใจทำงานแต่ใช้งานจริงนี่คงจะยังใช้งานไม่ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลองดาวน์โหลดมาแล้วก็ไป discuss กันที่ Facebook นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือจะมีลิงก์ Facebook นะครับ กดคลิกไปก็ไปคอมเมนต์ไว้ที่ Facebook แล้วกันฮะถ้าต้องการข้อมูลหรือมี bug report อะไรก็ไป report ที่ตัว Facebook ได้นะครับ หรือจะไปดูที่ตัว Channel นะครับ เดี๋ยวไอตัวคลิปตัวนี้ก็อยู่ที่ Channel ที่เราดูกันตัวนี้ก็คือที่ Civil Engineering Studio นะครับ ก็คลิกได้ที่ตัว About แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมคืบหน้าเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ